วันนี้มาดูต้นองุ่นนะคะ ต้นองุ่นเห็นไหม เก็บกินได้แล้วองุ่นลูกใหญ่มาก เห็นองุ่นไหมคะ ลูกใหญ่มากเลย นู่น ข้างบนลูกเต็มเลย ก็ตรงนี้ก็มี โอ้ยดูสิ ลูกใหญ่มากเลย นี่คือองุ่นมักกะไดสำหรับทำไวน์นะคะ สีสวยด้วย สี สีขาว สีออกนวลนวลพวงเบลเลอร์เลย นี่คือต้นมัน ต้นมันปลูกสิบกว่าปีแล้วนะ แต่ก็ยังใหญ่อยู่เลย โอ้ยดูสิ ต้น ลูกเยอะมากเลยค่ะ